สวัสดีค่ะก็คือมีเพื่อนนะคะเป็นภาวะโรคหัวใจ
ค่ะ อายุเท่าไหร่เอ่ยผู้หญิงผู้ชาย
คืออายุเขาอยู่ผู้ชายนะคะเป็นทหารเป็นนายเรืออากาศ
ผู้ชาย อืม อืมอายุอายุอายุ
ที่เพิ่งรับยศไปประมาณ37 38 ประมาณนี้
เพื่อนพี่ละมุนอายุ37 38
คือเป็นคนที่ดูแลตัวเอง
เออ
เป็นคนที่ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็คือออกกำลังกายแล้วเขาจะ strict เรื่องอาหารการกินแต่ว่าเขามี
อืมเป็นทหารเนาะ
ความเครียดสะสมในเรื่องของการทำงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เขาก็มีปัญหาว่า
อืม
เขาเนี่ยคอเลสเตอรอลสูงแล้วทีนี้ไปตรวจ
อืม
ที่โรงพยาบาลอ่ะเขาบอกว่ามีภาวะเป็นโรคหัวใจ
อืม
เพราะว่าคือเขามีลักษณะว่าหายใจไม่เต็มปอด
อืม
แล้วก็นอนไม่หลับ
อ
แล้วก็มีภาวะที่แบบมันเจ็บหน้าอกอ่ะ
ืม อืมเป็นพักๆอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะแล้วเขาก็เลยบอกว่าเออเห็นพี่ละมุนอ่ะกินพวกเจลพวกอะไรบ่อยๆอ่ะ
เออเออ
ที่มาคุยทุกครั้งแล้วแบบผมไม่เคยแบบสนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ ตอนเนี้ยคือผมอยากลองกินดู
อ๋อ
ทีนี้เราก็เลยบอกว่าอ๋อลองดูได้เพราะว่ามีอยู่ที่บริษัทยังพอมีอยู่ก็คือต้องรีบตัดสินใจเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า เอากินเลยกินเลย
เขาก็จะ plan ไปที่ญี่ปุ่น
เอากินเลย
เขาก็เลยบอกว่างั้นผมเอากล่องนึง
อ่า
ก็เลยถามอ้อมบอกว่าอ้อมให้ไปรับที่บริษัทให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อ่าโอเคก็ได้ไปกินละวันละหนึ่งซอง
พอทาน ก็คือทานไป15วันจากคอเลสเตอรอลเขาอยู่ที่250เนี่ย
อ่า15 วัน 250
เขาทานไป15ซองเนี่ยนะคะก็คือลดลงมาอยู่ที่215
คือถึงรอบจะไปตรวจพอดีแน่ๆเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่แล้วทีนี้เขาก็ ช่วงไปปลายปีเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นเขาก็พกไปด้วยเขาที่เขาส่งมา
อืม อ๋ออีก 15ซองเนี่ยนะ
เขาก็เลยเก็บไว้เผื่อว่าเขามีปัญหาตอนไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อคือเก็บไว้กิน
ค่ะเก็บไว้กินเขาเลยว่าเออรู้สึกดีมากมันแบบ
อืม
หลับลึกแล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยแล้วก็อาการเจ็บหน้าอกอ่ะ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีเขาก็เลยประทับใจตัวนี้แล้วก็ตัดสินใจนะคะที่จะทานฮาร์ทต่อ
อืม อ่า
เราก็เลยว่าโอเคก็คือถ้ามันดีต่อสุขภาพก็ให้แบ่งดูแลสุขภาพมาเพราะว่าเราเป็นคนหาเงินเข้าบ้าน
อืม
จะต้องแข็งแรงแล้วก็ต้องมีลูกที่คอยดูแลอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่ขนาดบอกเป็น
เป็น
ทหารออกกำลังกายแต่ว่าเรื่องคอเลสเตอรอลก็
ใช่ใช่คือ คอเลสเตอรอลก็คือสูงก็คือแบบ
สูงเนาะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขากินอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจจะเป็นอาหารการกินก็ได้
อืม แต่ว่าถ้าอย่างนี้ก็คือจาก250เหลือ215เนาะแค่ฮาร์ดวันละหนึ่งซองแสดงว่าก่อนที่ลูกค้ากินนี่เป็นช่วงที่เขา
ใช่ใช่ เขามีอาการ
จะไปหาหมอพอดีครบรอบตรวจพอดีใช่ไหมคะเออ
ใช่ใช่ค่ะครบรอบตรวจพอดี
ลดลงมา ลดลงมา40หน่วยก็ถือว่า
ถือว่าโอเค
โอเค
แล้วก็สุขภาพ
อาการเนาะอาการ
อาการของเขาคือจากที่นอนไม่ค่อยหลับแล้วก็มีอาการเจ็บหน้าอกแล้วก็มีอาการแบบหลับไม่ลึกอะไรเงี้ยก็ดีขึ้น
อืม โอ้นี่คือ 15 วันนี้คือเขาสังเกตได้เลย
ค่ะเขา
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.